ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นๆข้าพระพุทธเจ้า ที่กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าเจ้าขา ทำไม เราจึงจำเป็น ที่จะต้องพิจารณาความตายอยู่บ่อยๆล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ความตายนั้นคือความจริง จริงเพราะว่าไม่มีใคร ที่จะหนีพ้น จากความตายนั้นไปได้เลย การเกิด คู่กับการตาย เป็นธรรมดาอยู่แล้ว หากว่าเรานั้น หมั่นพิจารณา ให้เห็นมัน ให้รู้ ให้ยอมรับมัน ก็จะทำให้เรานั้น มีสติกับการใช้ชีวิต เช่นว่าถ้าหากว่าเรา จะทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง เราก็รู้ว่า จงรีบทำเถิด เพราะเราไม่รู้ว่าความตายนั้น จะมาถึงเมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่าเรา จะทำคุณงามความดี สร้างบุญสร้างบารมี เราก็จะได้ ไม่ต้องรอเวลา เมื่อนั้นค่อยทำ เมื่อนี้ค่อยทำ เพราะความตายนั้น มันจะมาหาเรา แบบไม่บอกไม่เตือนเราเลย รวมถึงยังทำให้เรานั้น ไม่ลุ่มหลง อยู่กับตัวกับตนของเรา ว่านี่คือเราคือตัวตนของเรา ไม่เย่อหยิ่งจองหอง ลุ่มหลงว่าตัวตนนั้นเก่งที่สุด ดีที่สุด ไม่ลุ่มหลงในทรัพย์สินเข้าของเงินทอง และสมบัติมากมาย จนทำให้ตนนั้น ละเมิดผิดศีลผิดธรรม จนทำให้ตนนั้น ต้องกระทำบาปเพิ่มขึ้นให้แก่ตนเพราะความลุ่มหลงในสิ่งของเข้าของทรัพย์สินเงินทองลาภยศตำแหน่งต่างๆลูกเอ๋ย การพิจารณาความตายอยู่บ่อยๆนั้น ยังทำให้เรา ไม่กลัวต่อสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่มันเกิดขึ้นกับเรา เรื่องที่ไม่ดี ปัญหาวุ่นวายต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะไม่กลัว เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ทุกอย่างนั้น ไม่มีอยู่จริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้แต่ตัวของเรานั้น วันหนึ่ง ก็ต้องตายไปเหมือนกัน ฉะนั้นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็จะสลายไปเหมือนกัน เราก็จะไม่กลัวต่อปัญหาใดๆก็ตาม ที่เกิดขึ้นกับเรา รวมถึงการที่เรานั้น ก็จะไม่กลัวต่อความตาย ไม่กลัวต่อการพลัดพรากจาก ไม่กลัวว่าคนที่เรารัก จะต้องตายจากเราไป ไม่กลัวว่าคนที่รักเรา จะต้องตายจากเราไป ไม่กลัวว่าเราจะต้องตาย ต้องพลัดพรากจากเขาเหล่านั้นไป ลูกเอ๋ย บุคคลผู้ที่พิจารณา ความตายอยู่บ่อยๆนั้น เขาจะได้ประโยชน์หลายอย่าง จากการพิจารณาความตาย รวมถึง การพิจารณาความตายนั้น ยังได้บุญ ได้กุศลบารมี ได้สิ่งที่เราจะสร้างคุณงามความดี ไปในภายภาคหน้าอีก เราจะไม่ลืมว่าเรา จะต้องตาย เราจะไม่ลืมว่าชีวิตหลังการตาย เราจะต้องเดินทางต่อ แล้วเราจะมีเสบียงอะไร ที่ติดตัวไปบ้าง แล้วเราจะนำอะไร ไปด้วยได้บ้าง ลูกเอ๋ย หากเราพิจารณาความตายอยู่บ่อยๆแล้ว ก็จะทำให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ เป็นเพียงทางเส้นหนึ่ง ที่เราโผล่ขึ้นมา เพื่อแสวงหา ผลกำไรให้กับตัวของเรา คือทำความดี ละเว้นความชั่ว เพราะการทำชั่วนั้น จะทำให้เราเป็นผู้ขาดทุน ในการมาในที่แห่งนี้ การทำดี จะทำให้เราได้รับผลกำไร ในการกลับไป เราจะมีสิ่งที่ดีไปค้ำหนุนดวงจิตของเรา ต่อไปในภายภาคหน้า จะทำให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ ก็เหมือนการมาเที่ยว มาเล่น แวะมา หลงทางมา มาในช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่ง โดยปรากฏกายขึ้นมา ในรูปร่างหน้าตาของการเป็นมนุษย์ มีสิ่งทดสอบต่างๆมากมาย แต่ไม่รู้วันไหน ที่เราจะต้องหายตัวกลับไป ลูกเอ๋ย ก็เหมือนกันกับการที่เรา หลงไปอยู่ ในโลกโลกหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่ง เมื่อถึงเวลา เราก็จะต้องกลับจากโลกนั้นไป ไม่ว่าเธอนั้น จะหลงไปเป็นคนรวย คนจน เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนโง่หรือคนฉลาด เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่ามนุษย์ก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ต้องกลับอยู่ดี จะได้ทำให้เรานั้น ไม่ลุ่มหลง ในความเป็นคนของเรา ไม่ยึดติด ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็น ดิ้นรนขวนขวาย จนเกินกำลัง ทำให้เรานั้นต้องเกิดการสร้างกรรมเบียดเบียนตนเอง และผู้อื่น ลูกเอ๋ย อย่าคิดมากเลย การที่เกิดมาเป็นคนนั้น เราได้กำไรมากที่สุด ก็คือ การทำดีที่สุด การที่เราขาดทุนมากที่สุด คือการทำชั่วที่สุด ไม่ใช่เกิดมาร่ำรวยที่สุด หรือยากจนที่สุด จะเป็นคนที่โชคดีที่สุด หรือโชคร้ายที่สุดอย่างนั้น แต่การเป็นคนดีกับคนชั่วต่างหาก ที่จะทำให้เรา เป็นผู้โชคดี หรือเป็นผู้โชคร้าย ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงทำความดีเถิด แม้เงินทองนั้นจะหายาก ลำบากยิ่งนัก กว่าจะได้มา แต่ความดีนั้น เราสามารถประพฤติปฏิบัติ กระทำได้ด้วยกาย วาจา และใจ ด้วยตัวด้วยตนของเราเอง โดยที่เรานั้น ไม่ต้องรอโชคชะตา ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเลย เราก็สามารถ เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในการมาเกิดได้ เพราะว่าเรา ทำความดีแล้ว ลูกเอ๋ย การพิจารณาเห็นความตายอยู่บ่อยๆ จะทำให้เรานั้น ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้ชีวิตอย่างรู้ค่าของชีวิต แล้วเราจะเป็นผู้ มีกำไรในการมาเกิด เป็นประโยชน์จากการ พิจารณาความตายลูก
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วการพิจารณาความตาย เราควรพิจารณาแบบไหนบ้างหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงหลับตา แล้วพิจารณาตามนี้เถิด เกิดแล้ว ต้องตาย มันเป็นของคู่กัน ชีวิตของเรานั้น สักวันหนึ่ง ก็ต้องดับลงไป เป็นธรรมดา เกิดมาครั้งนี้ ก็เหมือนมาเที่ยว เหมือนหลงมาในโลกใบนี้ ปรากฏกายขึ้นมา กายนี้ได้มาจาก ธาตุของดินน้ำลมไฟ สักวันหนึ่ง ก็ต้องสลาย กลับคืนสู่ ดินน้ำลมไฟเหมือนเดิม จิตของเราล่ะ เราจะไปไหน เราได้กายนี้มาครอบครองแล้ว แต่กายนี้จะไม่อยู่กับเราตลอดไป มันจะอยู่กับเรา เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ มันจะอยู่กับเรา ถึงวันไหนก็ไม่รู้ เราได้ทำหน้าที่ของเรา ในการอยู่ในกายนี้ ดีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ทำ ก็จงรีบทำ เพราะเราไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ เราจะหมดโอกาสทำ เราได้อะไรไปแล้วหรือยัง หากเราต้องดับจากกายนี้ ดวงจิตของเรา จะต้องเดินทางต่อไป แบบไหน ยังไง หลับตาลง หายใจเข้า หายใจออก ดูลมหายใจของตนเอง ลูกเอ๋ย ชีวิต ก็แค่อยู่ที่ลมหายใจ ถ้าวันหนึ่ง ลูกนั้นไม่หายใจแล้ว คำว่าชีวิต ก็จบสิ้นลง เมื่อลูกนั้นหยุดหายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลูก ก็จะหายไปในพริบตา ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ที่รัก ญาติพี่น้องที่รัก จะเป็นบุคคลที่รัก ลูกหลานที่รัก หรือจะเป็นรถที่รัก บ้านที่รัก ที่ดินที่สู้อุตส่าห์ลำบากหามาได้ ด้วยความทุกข์ยากลำบาก สุดแสนจะรักจะหวงแหน ไม่ว่าจะเป็นบุคคล หรือทรัพย์สินต่างๆ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะหายไปในพริบตา สมมุติหยุดหายใจดู เมื่อเราหยุดหายใจ กายนี้ก็จะแข็ง ในอีก1 ชั่วโมงถัดไป กายนี้ก็จะนอน แนบนิ่ง ขยับเขยื้อนไม่ได้ กายนี้ก็จะคืนสู่ธรรมชาติ กายนี้ก็จะไม่ใช่เรา กายนี้ก็จะไม่มีเราอีกต่อไป คนที่สมมุติว่าชื่อในกอ หรือในขอ ที่ครอบครองกายนี้ ก็หายไปจากโลกใบนี้ ลูกเอ๋ย จงฝึกตายก่อนตายอยู่บ่อยๆ จะทำให้ลูกรู้ว่า การเกิดมานั้น เราต้องเจอกับความตาย ความตายนั้น ต้องเจอกับการพลัดพรากจากทุกสิ่ง จากทุกอย่าง ทั้งความสุข ความทุกข์ คนที่รัก คนที่เกลียด ทรัพย์สินหรือหนี้สิน ก็ต้องจากอยู่ดี จากทุกสิ่ง จากทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดเลย ที่เราจะนำไปด้วยได้ แม้สักสิ่ง แม้สักอย่างเลย ลูกเอ๋ย เมื่อดูกายของตน แข็งขึ้น ในชั่วโมงถัดไป ในวันถัดไป ก็เกิดบวม สีก็แปรเปลี่ยนไป ในวันถัดไป ก็คงจะเน่าเหม็น ในวันถัดไป ก็คงจะมีแต่แมลงมาไต่ตอม ในวันถัดไป ก็มีแต่จะแย่จะเสื่อมไป เราล่ะ เราอยู่ไหน แท้ที่จริงแล้ว เราก็แค่ ยืมร่างกายนี้มา เขาไม่ใช่ตัวตนของเรา เขาไม่ใช่เราเลย และการที่เรา จะต้องออกจากกายนี้ไป ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อไหร่ เพราะว่าเด็กก็ตาย วัยรุ่นก็ตาย คนแก่ก็ตาย คนรวยก็ตาย คนจนก็ตาย บางคนอุบัติเหตุตาย บางคนป่วยตาย บางคนนอนหลับก็ตาย บางคนล้มก็ตาย บางคนกินอาหารเป็นพิษนิดหน่อยก็ตาย บางคนก็ตายเพราะรู้ตัว บางคนก็ตายแบบไม่รู้ตัว แต่จะรู้หรือไม่รู้นั้น ก็มีเวลาแค่ไม่กี่วัน ไม่กี่ชั่วโมงที่รู้ตัว เมื่อรู้ตัวก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว ลูกเอ๋ย เมื่อความตายนั้นมาถึง เงินทองก็จะยื้อเอาไว้ไม่ได้ ความรัก คนที่รัก ทรัพย์สินสมบัติก็ยื้อความตายนั้นไว้ไม่ได้ ความตายนั้นย่อมเกิดขึ้นกับเรา เป็นแน่แท้ เกิดขึ้นกับเรา นั้นเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ลูกเอ๋ย จงพิจารณา เช่นนี้บ่อยๆ และการที่ลูกจะฝึกการตายนั้น ต้องฝึกการนั่งสมาธิ นั่งหลับตาดูลมหายใจเข้าออก บอกตนว่าวันหนึ่งถ้าไม่หายใจก็คือตาย ชีวิตก็จบลงไป ทิ้งทุกอย่างไว้บนโลกนี้ พร้อมทั้งร่างกาย และดวงจิตและลูก ได้อะไรไปบ้างแล้ว มีอะไรติดตัวของเราที่เป็นเราจริงๆนั้นไปด้วยได้หรือเปล่า ในภพนี้ที่เกิดมาลำบากอย่างนี้ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีอะไรติดตัวเรามา ในภพหน้า ถ้าเกิดเราไม่สร้างไม่ทำให้เรามีอะไรติดตัวเราไปอีก เราจะต้องไปเผชิญกับอะไรบ้าง ก็คงจะเป็นผีที่ลำบาก ถ้าไปรอการเกิด ก็คงจะลำบากไม่มีที่อยู่ที่อาศัยไม่มีกิน เกิดมาแล้วไร้บุญ ก็คงจะมาเกิดในที่ที่ไม่ดี บ้านที่เป็นทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน ตามกรรมตามบุญบารมีของตน จงพิจารณาอย่างนี้อยู่บ่อยๆ แล้วจะทำให้ลูกนั้น รู้ว่าชีวิตนั้นต้องตาย เราต้องมีสิ่งที่เตรียมไว้ให้กับชีวิตหลังความตายด้วย เราเกิดมาแล้วต้องตายแน่ แล้วจะทำให้ลูกนั้นไม่ลุ่มหลงในการเกิดมาเป็นคน ไม่จมอยู่กับความทุกข์ ไม่ลุ่มหลงอยู่กับความสุขที่เป็นสุขสมมุติในโลก ลูกนั้นจะเป็นผู้มีสติ มีปัญญา
สาธุเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำไปประพฤติปฏิบัติตามนะเจ้าค่ะ